เมื่อไม่นานมานี้ พี่ชายลูกของป้าประสบอุบัติเหตุนะคะ เลือดคั่งในสมอง แล้วก็ได้เสียชีวิตลงในเวลาไม่นาน แต่ก็น่าแปลกเพราะว่าภรรยาพี่เขากับพี่โอ๊บนะคะ ห่างกันแค่ 7 วัน คือแฟนพี่โอ๊บเสียก่อนแล้ว 7 วันพี่โอ๊บก็เสียตามไปนะ ทีนี้ก็เลยจะต้องรีบไปหนองคาย แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ต้องประเมินงานให้ครูในโรงเรียนฟังนะคะ ว่าทำถึงไหนแล้ว นี่ก็เลยขึ้นรถ เอาสุนัขขึ้นรถด้วย แล้วก็เดินทางไปหนองคายก็คิดกับแม่อยู่จะเอาเงินที่ไหนไปเผาศพพี่ชายนะคะ สักพักเราก็เลยขอพญานาค ขอพญานาคว่าไม่มีตังไปเผาศพเลย พี่ชายนับถือพญานาคมากๆ ขอให้มีเงินเข้านะคะ แล้วไม่นาน เพราะตอนนั้นเราคิด 6 โมงเช้า พอถึงสักขับรถไปสักประมาณ 2 โมงเช้านะคะ ก็แม่ก็ได้ตังสมสนะคะ เกือบ 50,000 กว่าบาท ก็เลยมีตังไปทำศพพี่โอมนะคะ ก็สักพักนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องแปลก พอขอแล้วก็ได้ตังวันนั้นเลย แต่รถอ่ะก็ถอยไปชนต้นไม้นะคะ เหมือนว่าเป็นแบบนี้แหละค่ะ ทุกขลาภนะคะ แล้วก็ทีนี้จัดงานพี่โอ๊บเสร็จเผาเรียบร้อย เราก็ไปนอนพักที่บ้านนานะคะ ที่ที่พี่โอ๊บเคยอยู่ด้วยนะคะ ทีนี้ก็เอาคอมเอางานมาทำด้วยนะคะ ว่าต้องส่งไฟล์ไปให้ครูที่โรงเรียน เราก็ลาเนาะ ทีนี้ก็เลยเหมือนกับ พอไปถึงที่พักแล้วนะคะ ก็จัดโต๊ะแล้วก็นั่งทำงานนะคะ ทีนี้ก็พอตกดึกก็เลยเปิดไฟ ไฟมันก็กระพริบกระพริบ ก็เลยถามน้านะคะว่ามันกระพริบนานยังน้าบอกว่าเพิ่งกระพริบวันนี้แหละนะคะ <laughs> สักพักก็ทำงานไปเรื่อยๆ ไฟก็กระพริบกระพริบ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ ก็เลยว่าอยากไปทำงานข้างนอก แต่ว่าน้าเขาสูบบุหรี่เราก็แพ้บุหรี่นะคะ แต่ทีนี้ก็ทำงานไปทำงานมาจนถึง 5 ทุ่มนะคะ ทีก็กระพริบแล้วก็ไฟก็ดับเลยนะคะ เราก็ตกใจกลัว ก็เลยออกมานั่งมานอนข้างนอกนะคะ เหมือนกับพี่เขามาเตือนว่านอนได้แล้วนะคะ <laughs> เป็นเรื่องหลอนมากนะคะ แล้วก็ พอรุ่งเช้าไปเก็บกระดูกเราก็ไม่ได้ไปด้วย เพราะต้องนั่งอัดคลิปนะคะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องแปลกๆ ทั้งเรื่องพญานาคแล้วก็เรื่องไฟดับเนาะ เดี๋ยววันหลังค่อยเล่าไฟดับข้างทางอีกเรื่องให้ฟังนะคะ คอยติดตามนะ